รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดย แปรงสีฟัน Impact
วันนี้หนูขอตังค์ไปซื้อเสื้อผ้าชุดนักศึกษาใหม่ แล้วก็รองเท้ากระเป๋าใหม่ด้วย หนูนัดกับเพื่อนไว้แล้ว
มันประมาณเท่าไหร่นะลูก
ก็4-5 พันเองอะแม่
โอ้โห นี่ตั้ง4-5 พันเชียวเหรอลูก พ่อว่าลูกน่าจะใช้ของพี่ที่เขาเก็บไว้ให้ไปก่อนนะ เราน่ะไม่ค่อยมีเงินนะลูก
ก็มันทั้งเก่าทั้งโบราณอะพ่อไม่ทันสมัยเลย
ตอนพี่เขาเรียนอ่ะ ปีแรกเขาก็ใช้ของพี่สุ ของลูกป้าญาติเรานะ ก็เห็นเขาเรียนจบ ได้ไปเรียนเมืองนอกอีกด้วยอ่ะ ไม่เห็นต้องมาขอเงินพ่อแม่อย่างนี้เลยอ่ะ
พิมพ์ชนก สาวน้อยที่เพิ่งสอบเอนทรานซ์ได้ตามฝัน เธอเฝ้านึกถึงวันเปิดเรียนที่จะได้แต่งชุดนิสิตมหาวิทยาลัย ที่ตัดเย็บจากร้านชื่อดังที่เพื่อนเธอบอก
เลือด แม่ พ่อคงความดันขึ้นอีกแล้วอะ จะไปหายามาให้พ่อหน่อย
ไปสยามสายรถสายไหนวะ เออสายอะไรอ่ะ สายนี้ไหม สายอะไร สายอะไร เฮ้ย รถใหม่ แกเหรอวะ ป้ายแดงอ่ะแก ก็พ่อซื้อให้อ่ะ ของขวัญ
พิมพ์ชนกกลับไปขอให้พ่อกับแม่ซื้อรถยนต์ให้เป็นของขวัญขับไปเรียน
แม่นะ หนูอยากได้รถยนต์อะแม่นะ ซื้อให้หน่อยนะแม่นะ แม่นะ
ซึ่งก็ทำให้คุณพ่อของเธอเกิดอาการเครียดที่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกสาวได้ จนเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิต
พ่อคะ พิมพ์ผิดเองอะ ไม่รู้จักประมาณตนทำตามคนอื่น ทำให้พ่อต้องจากพิมพ์ไปอะ
คุณคิดดีแล้วเหรอครับ
ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะโอนเงินเข้าบัญชีให้คุณแล้วกันนะครับ
ขอบคุณ พิมพ์ แม่เอาโฉนดที่ดินของบ้านเราไปจำนองแล้วนะลูก พิมพ์จะได้มีเงินเรียนหนังสือนะ พิมพ์ต้องตั้งใจเรียนมากๆนะลูกนะ
แม่
มนุษย์นั้นมีลักษณะแปลกอย่างหนึ่งคือชอบมองคนที่สูงกว่าดีกว่าร่ำรวยกว่าแล้วนำมาเปรียบเทียบกับตัวเอง และพยายามทำตัวเองให้ขึ้นไปเสมอเขาให้ได้โดยที่สุดอาจประพฤติทุจริตผิดจากทำนองคองธรรมเพื่อให้ได้สิ่งที่ตนปรารถนาดังในละครพิมพ์ชนกมองคนที่สูงกว่าและพยายามทำให้เป็นเช่นนั้น ส่วนสุดท้ายก็ก่อให้เกิดความทุกข์ทั้งแก่พ่อแม่และตัวเอง สรรพสิ่งบนโลกใบนี้มีสองด้านเสมอมีสูงก็ต้องมีต่ำมีดำก็ต้องมีขาวมีดีก็ต้องมีชั่วเป็นต้น เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านจึงสอนให้เรามองคนที่ต่ำกว่าแย่กว่าเรา เพราะเมื่อมองคนที่ต่ำกว่าแย่กว่าเราแล้วเราจะเกิดความพอใจในฐานะของตน และมองเห็นว่าเราไม่ใช่คนที่แย่ที่สุดยังมีคนที่แย่กว่าเราทำให้ปล่อยวางละความอยากมีอยากเป็นได้ เพราะฉะนั้นให้เรามองคนที่ต่ำกว่าแย่กว่าเราเพราะเมื่อมองคนที่ต่ำกว่าแย่กว่าเราแล้วเราจะเกิดความพอใจในฐานะของตน